น้องเก้าเรียนเชิญนะครับเข้าด้านในเลยนะครับตอนนี้นะครับ
ครับสวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้มาเที่ยว เยี่ยมชมโครงการ อำเภอยิ้มเคลื่อนที่ที่บ้านน้ำเปานะครับวันนี้ มานะตรงนี้
หรือว่าได้ยินบ่หรือเรื่องเลย
นะครับท่านผู้ชมจะพาเบิงผมมาเห็นของท่านเกษตรตำบลนะเกษตรศักดิ์สิทธิ์
บอกเพิ่นสิบ่ได้ยินหรอกเสียงตรง
คำพละเกษตรตำบลนะครับเพิ่นมาในงานของมื้อนี้นะครับท่านผู้ชม
เอาทางหน้าไปก่อนได้พี่น้องนะ เพราะว่าทางหน้ามันจะเต็มนะครับแล้วก็ถ่ายรูปสวยงามนะครับ เรียนเชิญเลยนะครับท่านที่อยู่ด้านนอกตอนนี้ก็ใกล้จะเต็มแล้วนะครับ
ท่าน เอาอย่างนี้ อ่าครับ
รออีกสักสิบกว่าท่านก็คงจะเต็มนะครับ
นี่คือเกษตรศักดิ์สิทธิ์คำพละ ตำบลท่าเนาะ
เรียนเชิญเลยนะครับ
ประจำประจำสองตำบลบ่ สองตำบลอ่ะมื้อนี้ท่านมาในโครงการนี้มาเอ่อมีอันแนะนำมาแน่มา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 ให้หมู่เพิ่นเบิ่ง
ครับวันนี้ก็ ต้องขอขอบคุณทางท่านผู้ใหญ่บ้านนะครับ
อ่า
อ่าวันนี้เป็นอำเภอยิ้มเคลื่อนที่นะครับทางสำนักงานเกษตรอำเภอ อ่าโดยอ่าผมได้รับมอบหมายจากท่านเกษตรอำเภอเรื่องนกท่าได้ อ่ามาออกอำเภอยิ้มเคลื่อนที่นะครับสำนักงานเกษตรอำเภอได้ อ่า มีการนำเชื้อชีวพันธุ์มาแจกพี่น้องเกษตรกร
เอาเรียนเชิญนะครับเรียนเชิญนะครับเข้าด้านในเลยนะครับตอนนี้
นะครับ ที่ใส่ในการป้องกันกำจัดโรคที่เกิดจากเชื้อราทุกชนิดนะครับ
ความพร้อมของพวกเราอยู่ที่
อ่า
บ่ว่าสิเป็นโรครากเน่าโคนเน่าผลเน่า
ทีมงานแล้วก็พี่น้องชาว บ้านหนองเก้า
อ่า
นะครับ
นะครับทั้งสองหมู่นะครับ
อ่า ทุกอย่างนะครับบ่ว่าสิเป็น
มาเวลาผู้ซอยหลอมซอยสู้
อ่าบักพริก นะครับเพราะนั้นก็ มี
เอากระดาษมาก่อนนะมาแม่
ชีวพันธุ์มาแจกนะครับมื้อนี้นะครับทางสำนักงานเกษตรอำเภอได้นำเชื้อราไตรโคเดอร์มา หรือราเขียวมาแจกพี่น้องเกษตรกร
ครับ
นะครับจำนวนหลายร้อยถุง
มาให้มาปัญหาปัญหาพ่อพี่น้องปัญหาพ่อพี่น้องเกษตรกรประสบปัญหาในด้าน
มายืนมายืน
ครับ
อ่าจังนี้ครับอ่าพาท่านผู้ชมเบิ่งเชื่ออ่าใดอ่าตัวนี้เขาเอิ้น
ครับ
อ่า
ตัวนี้เชื้อราไตรโคเดอร์มานะครับพร้อม
ต้นต้นนี้เชื้อราไลโคเดอร์มา
พร้อมใช้แล้วนะครับ
พร้อมใช้แล้ว
เรียน
อ่า
เพราะนั้น
เชิญนะครับเรียนเชิญนะครับ
วิธีวิธีการทำนี่เฮาเกษตรกรทำใช้ได้เองบ่หรือจังไดบ่
ทีมงานเทศบาล ว่างก็เรียนเชิญเลย
อ่าครับสามารถ
วิ
ครับเข้านั่งด้านใน
ผลิตได้เองครับ
ผลิตได้เองบอกในเบื้องต้นก่อนได้บ่นะครับท่าน
เชิญก่อนแล้วค่อยกลับออกไป
ได้ครับผมครับ
ว่าวิธีทำเองยังไงหนึ่งหนึ่งเขาบ่
เมื่อเยี่ยมชมกิจกรรมนะครับกิจกรรม
อ่าหนึ่งก็คือ
ของแต่ละหน่วยงานนะครับโดยเฉพาะ
เขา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 เป็นเขาหยังครับ
เป็นข้าวเจ้าก็ได้ครับข้าว
วันนี้ได้รับเกียรติจาก
ข้าวเจ้าก็ได้ข้าวเหนียวก็ได้
เหนียวก็ได้
พัฒนาชุมชนอำเภอ
ครับแต่ว่าที่เขาเน้นก็
อ่า
มณฑากศน
คือ เป็นเรื่องของ
อำเภอมณฑานะครับแล้วก็หน่วยงานจาก
เฮ็ดจั่งใดจึงสิประหยัดต้นทุนการผลิตได้คือเราใส่ข้าวปลาย
อ่าอ่าอ่า
อำเภอ
นะครับปลายข้าวหรือ
หน่วยงาน
เพื่อ
ข้าวปลาย
ปศุสัตว์
เพื่อเพื่อมาทำ
นี่ครับ
นะครับ
เชื้อตรงนี้
แล้ว
ครับผม
อ่า
ก็ทีมงานเทศบาลโคงค้านะครับให้ความ
ใส่อัตรา ในการหุงข้าวก็คือ
อ่า
อนุเคราะห์
ใส่ข้าวสามส่วน
น้ำกาแฟ
อ่า
น้ำสองส่วน
นะครับ พี่น้อง
ครับอ่า
นะครับแล้วก็
ที่มาร่วมงานก็อยาก
อ่า
อ่า
ให้
หุงข้าว
เราได้ ดื่มกาแฟนะครับทุก
อ่า
พอ
ท่านนะครับ
ตักข้าวในขณะยังร้อน
สุกมั่งบ่สุกมั่งบ่
ทานอยู่แต่หมอยานี่แหละมันนี่
แม่นครับจะสุกแหน่บ่สุกแหน่
อ่า
ก็จะไม่กินยาคักคักนี่
ตักตักข้าวในขณะยังร้อนนะครับเมื่อสุกแหน่บ่สุกแหน่แล้ว
ครับ อ่าครับ
ข้าวดีดแล้ว
ครับ
วันนี้พี่น้อง
ตักข้าวขณะยังร้อนเพราะว่ามันสิมีเชื้ออื่นมา
ครับ
อสมนะ
ปน
อ่าครับ
ครับเข้มแข็งนะครับวันนี้อสมนะครับ
สิเป็นเชื้อที่เราบ่ต้องการ
ครับ
หน่วยคัดกรองผู้คนที่เข้าจะ
ก็เลย ตักขณะยังร้อนใส่ถุง
เดินทางเข้าร่วมงาน
อ่า
นะครับประมาณสองถึงสามทัพพี
นะครับก็ได้รับเกียรติจากท่านประมง
อ่า
ถ้าคิด
นะครับอำเภอวิชา
อ่าถ้ามีท่านมีตาชั่ง
วันนี้ก็มาด้วย
อ่า
นะครับถ้าท่านมีตาชั่งก็
นะครับขอบคุณท่านประมงนะครับ
ครับ
ใส่อยู่ประมาณ
อย่าลืมเอาปลามาปล่อยหนองผมเลยนะครับ
สองถึง อ่าสอง
ทีนี้เก็บยุ่งปากไว้
สองขีดครึ่งหรือประมาณสองร้อยห้าสิบกรัม
ครับ
เม็ด
แต่ว่าเราก็กะประมาณเอาประมาณ
ครับ
เป็นตะอายเพราะครับ
สองถึงสามตัก
ครับ
นะครับหลังจากนั้นก็
พี่กาย
อ่าครับ
พับถุง
เอาเมื่อสองเถื่อ
ครับตรงเอา
อ่า
สองถุง
แซ่ไปประมาณจักวัน
วิ
ปีนี้เมื่อไรเลยเสียเสียออกมา
อ่าตัวนี้เนี่ย เมื่อผลิตขั้นตอนเรียบร้อยแล้วก็จะเจ็ดมื้อเป็น
แต่ว่าแหหลายขนาดนะ ขอประมงเนี่ยท่านประมง
เจ็ดเจ็ดมือมันสิเป็นเชื้อตัวนี้เลย
ขอจักสองตัวได้ไหม
เจ็ดมื้อจะเป็นเชื้อก็จะเดินเป็น
อ่า
ลงที่
แบบนี้
อ่าเดี๋ยวเป็นแบบนี้บันวิธีนำการไปใส่
สาธารณะ
นำไปใส่ก็คือผสมน้ำ
ครับ
พี่น้องกับผมกล้า
อ่าถุง
นะครับ
ไปปลาน้ำเขา
หนึ่งนี่นำไปใส่ต่อน้ำถุงจักลิตรนี่
แต่ว่ากุ้งนี่หลายที่สุดนะครับตรงนี้
สิบห้าถึงยี่สิบลิตรต่อถุง
สิบห้าถึงยี่สิบลิตรต่อถุง
โอ้ยสุดยอด มีแต่ตัว
ครับผม
อ่าใส่ถังฉีดพ่น
ครับ
อันนี้เชิญเลยนะครับ
ในพืชที่ท่านมันเป็นโรคเลยเนาะ
ใกล้เวลาแล้ว
แม่นครับ
อ่า
นะครับเรียนเชิญที่อยู่ด้านนอกนะครับท่านที่อยู่ด้านนอก
โรคนี่เขาเอิ้นว่าโรคที่มันเกิดในในกอเขาบ่
อ่าแม่นครับก็ได้คือกันเทิงข้าวเทิงมัน
เออ เขาก็ได้มันก็ได้เชื้อตัวเนี้ย
ได้ครับ ต้นกล้วยก็ได้บักพริกบักนาวได้หมดครับ
โอ้เชื้อตัวเนี้ย
ครับผมแต่ว่าขอให้เป็นเชื้อราตัวนี้จะเอาอยู่ทั้งหมด
อ่า ถ้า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 ถูกสายพันธุ์ของมันถ้าเชื้อราถูกถูกแนวของมันนะครับ
ครับแต่ว่าอย่าไปฉีดกับโรคใบด่างเพราะว่ามันเป็นเชื้อไวรัส
เออ อ๋อตัวนั้นมันบ่เข้ากันมันมันเอาบ่อยู่
จะบ่หายหรือเอาไปฉีดเพลี้ยฆ่ามดฆ่าแมงฆ่าหนอนมันจะบ่ตาย
อ๋อครับอ่าอ่า
ครับเพราะนั้นท่านต้องเอาไปฉีดเฉพาะโรคที่เกิดจากเชื้อรามันถึงจะเอาอยู่
อ่าอันนี้เชื่อ
นะครับมันจะมีภูมิต้านทานอยู่เดือนหนึ่งประมาณเดือนหนึ่ง
อันนี้ อันนี้ซื้อมันซื้อซื้อมันจริงๆกับ
เชื้อราไตรโคเดอร์มาหรือราเขียว
เสือ เอ
เรียนเชิญนะครับ
อครับอ่าโอเค
ครับผม
เก้าที่เคารพทุกท่านนะครับ ผมศักดิ์สิทธิ์คำพละนะครับในนามของสำนักงานเกษตรอำเภอเลิงนกทานะครับก็ วันนี้มีในส่วนที่ นำมาแจกนะครับแล้วก็จะเน้นในเรื่องของ ในส่วนที่เกษตรกรจะต้องได้รับโดยเฉพาะในเรื่องของครับก็ยังมี อีกหลายส่วนนะครับ ในส่วนของเชื้อราไตรโคเดอร์มานะครับสำหรับสำนักงานเกษตรอำเภอนะครับได้นำมาแจกให้ท่านฟรีนะครับวันนี้ ไม่ทราบว่าท่านไหน เคยเอาไปใช้บ้างครับ ครับมีมีมีหลายท่านนะครับ ก็ ไม่ต้องลงชื่อนะครับให้ท่านไปรับได้เลยนะครับวิธีการใช้ก็คือนำไปผสมน้ำ สิบห้าถึงยี่สิบ ลิตรต่อหนึ่งถุงนะครับแล้วก็ขยี้ นะครับขยี้ผสมน้ำนะครับ ถ้ามีตัวเครื่องฉีดนะครับ ให้กรองเอาเฉพาะน้ำนะครับ แล้วก็นำไปฉีด ช่วงเช้าหรือช่วงเย็น นะครับ จะใช้ได้ผลดีนะครับโดยเฉพาะช่วงที่มีความชื้นนะครับ ก็แนะนำให้ท่านฉีดช่วงเช้าหรือช่วงเย็น นะครับเพื่อที่จะป้องกันโรคที่เกิดจากเชื้อราทุกชนิด เช่นนะครับโรคที่ เป็นข้าวที่เกิดจากโรคไหม้มันสำปะหลังที่เป็นโรคไหม้หรือเป็น โรครากเน่าโคนเน่านะครับก็ใช้ได้หลายอย่างดังนั้นก็ตัวนี้นำมาแจกให้ท่าน นะครับในส่วนที่สองก็คือในเรื่องของสิทธิที่ท่าน กำลังจะได้หรือได้แล้วบางส่วนหรือได้แล้วอาจจะไม่หมด
วันนี้ต้องขอขอบคุณท่านเกษตร
พอจะเอาไปยังครับ
เอ่อเอาไป พ่น
เอาไปให้ผู้อ๋อยกิน
พ่น
เพื่อสิโลกดำดี นี่ไงมาแล้วมาแล้ว
มัน
อ่าแจกเชื้อราไตรโคเดอร์มาให้พี่น้องเกษตรกร
ครับ เดี๋ยว เอาเถอะครับ
ตอนนี้ท่านใดที่มีความประสงค์ต้องการจะ ให้ผมไปถ่ายทอดความรู้ก็ได้เลย
ไปถ่ายอยู่พุ่นโลดก็ไปป้อม เดี๋ยวไปที่มอไซค์ไปก็หัวหน้าเอียงหรอก หาเงินไม่แง่ผ้านั่นน่ะ
ช่วงหน้าฝนนะครับ
คุณบอกไปแล้วบอก
ยัง เอาเอาเอ็นเอาบ่บ่ ไปเอาอยู่บ่
ในบ้านเนี่ยคน
ผมอยู่กกอกใกล้ๆท่าน
เอาเอาใส่ถุงกับกองมัน
เอาของท่านปลูกปลูกผัก
ไรแล้วแม่นั่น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 เป็นโลกเป็นหยังเข้าเลย ยกยกยกมือ ไปถ่ายไปเลยต้องใส่เลยได้นี่ไปเก็บไว้ก็ได้เด้แล้วถ่ายมา
แค่รากเน่า
อันนี้คือต้องใส่เลยมันหมด
ครับ ใส่น้ำต้องฉีดเลยเอาเอาทำได้ทั้งที่เป็นโรค
ใส่ผักใส่หมูหุ้งค่ะ
เออได้ได้
ได้ครับต้องเอาเก็บไว้ในตู้เย็นครับ
เก็บได้จังมือค่ะ
เก็บไว้ประมาณเดือนหนึ่ง
เก็บได้เดือนหนึงมันค่ะ
ในตู้เย็น เอาเลย
ใส่หมักพริกใส่หยังได้ไหมบ่ค่ะ
ได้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 เลยแต่ว่าใส่ตู้เย็นก่อนนะ
ตอนนี้เอาไปใส่ได้เลยครับเพราะว่า
ถังหนึ่ง
เต็มแล้ว
ถังถังถังสีเขาน่ะ
อันนี้มันยังยังประเด็นเหมือน
ตัวนั้นนะมันจะเป็น เอาตัวนี้ใส่ เขาต้องเอา ใช้สำหรับป้องกันโรคที่เกิดจากเชื้อราทุกชนิด
คือเขาไม่ได้ใส่เดี๋ยว
แต่มันเป็นเชื้อราเอาอยู่หมด นะครับแต่ว่าถามว่าเป็นเชื้อราเอาไปฉีดก็ไม่ได้ผลซ้ำห้องเป็นหวัด ซ้ำห้องเป็นแผลนี่ แต่ว่าเอาไปฆ่าขามันเข้า มันต้องเอามาฆ่า
อธิบาย
เอาเลยครับ ครับครับ
เป็นแช่ตู้เย็นไว้ก่อนก็ใส่พลาสติกให้มัดไว้ให้แน่นได้จังค่อยแช่แช่ไว้ข้างล่าง
นี่นาเพิ่งปลูกหน้าเพิ่งใส่ของ
จอหน่วยหรอกพริกนี่สุดยอดเลยเด้อพริกนี่ของแท้เลย ย่าไปใส่ตู้เย็นเด้อ มันสิบ่ได้ประโยชน์ ให้เอาไปกองใช้น้ำเอาขั้นเอาน้ำออกเลยไปหดบักพริกส่วนมากก็ไปทิ้งไว้ในตู้เย็นจนดำ เออขั้นแต่น้ำ ฮะ
สีแบบเดียวกันเลยเขียวเข้มแบบเลย
ครับ ผมย่านเอาไปใส่ไว้ในตู้เย็นเราลืมนะมันก็เลยทิ้งไปเหมือนอายุ
ใส่ตู้เย็นไว้เดือนไว้ถ้าใส่น้ำมันถูกนะครับ
โอ้ได้ได้ได้เดือนนึงได้อยู่ว่า ตู้เย็นเด้ออย่าใส่ตลอดไปเด้อ
ครับ
ส่วนมากต้องฟิตได้สองเจ๊
เต็ม
ข้างล่าง
ตำรวจตำรวจนี่ตำรวจสายเกษตรเนาะ
นั่นนี่แหละว่าอันนี้ของดีของ
เฮ้ยผู้หมวดตำรวจสายเกษตรเป็นบ่นี่
ครับ
สายเกษตรของแท้เลย เออ
ผมไปโรงเรียนน่ะ
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับเอาไปเสียน้ำมันเด้อช่วงนี้เขาสิปลูกแล้ว
แต่ก่อนน่ะแต่ว่าเดือนนึง บ่ฮอดเดือนดอกฝนมาเฮาได้ปลูกเลย
ยามสิปลูกเขาเขาเสียเม็ดพันธุ์เขาก่อนปลูกก็ได้ว่านะครับ
ผอจักรพงศ์บุญธรรมนะครับเจ้าของ
ครับก็
ยิ่งนะครับ
สถานที่
ก็สำหรับมื้อนี้ก็
นะครับที่ให้ความอนุเคราะห์
อ่ากับบ่ว่าแต่ทางทีมงานก็
ในการจัดอำเภอยิ้มเคลื่อนที่วันนี้นะครับก็
ขอบคุณทาง ท่านเกษตรตำบลนะครับอ่าท่านศักดิ์สิทธิ์คำพละนะครับ เพราะว่าก็ถือว่าท่านได้
ผู้ใหญ่บ้าน
ให้ อ่าความรู้ในเบื้องต้นแก่แก่กับเกษตรกรนะครับของชาวตำบลบุงคางเฮา
สอง หมู่บ้านแล้วก็ทีมงานอสม นะครับที่ช่วย
ในระดับเบื้องต้นทางทีมงานก็ขอบคุณหลายๆ
บริหารจัดการโดยเฉพาะคุณหมอนะครับจากรพสต.
นะครับ